สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม RGconquerer กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาเปิดกาชาเกียร์นะฮะ ตามล่าเกียร์จันทรานั่นเองนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย คือผมอาจจะแบบมีแวะไปเปิด Ranger บ้างแต่ว่าคลิปสุ่ม Ranger เนี่ยก็อาจจะมี อาจจะแยกจากคลิปเกียร์นะ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปการสุ่มสุ่มเกียร์โดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็ ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม เนี่ยเปิด ไอ ดี สี่ น่าจะเปิด ไอ ดี ห้า อาจจะนะ ไอ ดี ห้า อาจจะไว้ก่อน ไอ ดี หก นี่คิดว่าเปิดนะ ไอ ดี หก รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ เรามาลุ้นกันที่ ไอ ดี สอง กันเลยดีกว่านะ ซึ่งผมจะเปิดเป็นตู้ ตู้นี้แล้วกันนะฮะ อยากได้มีดจันทรานะ แล้วก็คือมันก็ดีทั้งสองตู้อะ ตู้นี้ก็มันก็แปดดาวเหมือนกันนะ <laughs> โดนแน่นอนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าผมจะเอาของไหวพริบแล้วกันนะฮะ ก็มาลุ้นกันที่ ไอ ดี สอง ไอ ดี แรกกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่ง ไอ ดี สอง ผม ผมก็น่าจะเอาไปใส่ให้ร็อกไม่ก็ไอ ไอลูเดียสแหละนะฮะ มันก็มีอยู่สองตัวนะครับที่พอจะแบก ไอ ดี สอง ได้อยู่นะฮะ ไอ ดี สอง ต้องการโดนแน่นอน ไม่ใช่เกลือแน่นอนสิ โดนแน่นอน เล่า เล่าได้อยู่ แต่ว่าผมต้องการโดนแน่นอนเรียบร้อยครับ ไอ ดี สอง ไอ ดี แรกนะฮะ ก็ตามสภาพเลยครับ ก็ได้ไอเหล้ามาอันนึงเนี่ยก็แบบว่าถ้าได้เหล้ามาผมก็น่าจะเอาไปใส่ให้กับ เอ่ม ผมได้เหล้าเหรอ เดี๋ยวผมได้เหล้าสกอตใช่ไหม ผมน่าจะเอาไปใส่กับลูเดียนแล้วก็ถอดกระดิ่งมาใส่นาฬิกาปู น่าจะประมาณนี้ละกันนะ เออ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ ผมถอดนี่ใส่เหล้าให้ลูเดียสจะได้แบบแรงแรงแรงไปเลยนะฮะ แรงแรงไปเลย แรงขั้นสุดอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปั้นอันนี้เสร็จไปเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สาม กันเลยดีกว่านะฮะ ไปกันต่อที่ ไอ ดี สาม ครับ let's go มาชมกันต่อที่ ไอ ดี สาม นะฮะ ไอ ดี สาม นี่ก็คือ <laughs> ผมบอกเลยว่าในบรรดา ไอ ดี รองเนี่ย ไอ ดี สาม เป็น ไอ ดี ที่อยากได้โดนแน่นอน คือ ไอ ดี สาม อยากได้มากที่สุดนะฮะ รองลงมาก็เป็น ไอ ดี สอง ไอ ดี สี่ นะ เป็น ไอ ดี ที่อยากได้รองลงมานะ แต่ ไอ ดี ที่อยากได้ที่สุดก็คือจะเป็น ไอ ดี สาม นะ เพราะว่าจะได้ปลดล็อกเกียร์โดนแน่นอนชิ้นแรกของ ไอ ดี นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าถ้าเกียร์หลุดหลุดมาพวก พวกแปดดาว แปดดาวที่เป็นรถแรกเนี่ย ผมบอกเลยว่าดีเหมือนกันนะ สำหรับ ไอ ดี สาม เนี่ยคืออยากได้ทั้งหมดเลยนะ อยากได้ทั้งหมดเลยแค่ขอแค่ว่าหลุดมาหน้าตู้ หลุดหน้าตู้มาสักนิดนึงนะฮะ เออ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันสามร้อยแปดสิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวผมขอรับเพิ่มอีกสักสิบห้ารูบี้ที่ตรงนี้กันสักนิดนึงนะฮะ คือมัน คือผมไปแอบไปแอบฟาร์มตัวที่มันยังไม่ได้อันนั้นมานะก็ได้มาอีกสิบห้าเพชรตรงนี้ โอเค คือมันจะได้เปิดสักสองรอบไงแบบ คือมันมันมันคันไม้คันมือนะอยากจะเปิดนะซึ่ง ไอ ดี หลักที่แรกก็กะจะเปิดแล้วแต่ตอนนี้ก็ขอดูก่อนว่าจะเปิดหรือเปล่านะฮะโอเคเรามาลุ้นกันที่ ไอ ดี สาม นะซึ่ง ไอ ดี สาม จะเปิดตู้เดียวกับ ไอ ดี ไอ ดี สอง เมื่อกี้นะคือตู้ด้านบนนะฮะซึ่ง ขอได้ไหม ลดแร่ไม่ก็แปดดาวโดนแน่นอนนะเจ็ดดาวโดนแน่นอนก็ได้อยากได้เหมือนกันนะฮะอยากได้ทั้งหมดเลยออกมาให้ผมก่อนนะฮะ ออกมาก็เฮทันทีนะฮะแต่ตอนนี้เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า ซื้อ ตู้ม ไอ้กุญแจนี่ keyword ในการวิ่งนะฮะคือถ้าไม่ได้ใช้ทำอะไรก็ใช้ไปเถอะฮะ <laughs> นะฮะโอ้ไม่นะเหล้าลงเตรียม มา เหล้ามาแต่ว่าโดนแน่นอนยังไม่มานะเรามาลุ้นกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนเลยนะฮะ เหล้ามาแล้วโดนแน่นอนมาได้ไหม เหล้ามาแล้วโดนแน่นอนต้องมาแล้วนะฮะเมามาแบบนี้ เมามาแบบนี้โดนแน่นอนต้องมา ต้องมา <laughs> โอ้โหต้องมาเจ็ดดาวแปดดาวเก้าดาวสิบดาวเรียบร้อย ไอ ดี สาม ตาม ไอ ดี สอง ไปติดๆเลยนะครับ ก็ ก็ตามนั้นแหละฮะไม่มีอะไรจะพูดนะสำหรับ ไอ ดี นี้ ได้เล่ามาอันนึง ได้เล่ามาผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใส่ให้กับ อะไรดีนะขอไปดูก่อนว่า ไอ ดี สาม ผมมันก็ ถ้าเอาได้เหล้ามาสักตัวผมน่าจะไปเอาเหล้าสกอตไปใส่ให้กับ เมกุมินเมกุมินก็ว่างอยู่นะเออน่าจะใส่ให้กับ เมกุมินละกันนะฮะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะสำหรับ ไอ ดี รูบี้ไม่พอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ กันเลยดีกว่าครับ Let's go เรากลับมาชมกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะฮะ ไอ ดี สี่ ของผมก็วีคนี้จบลีก ไม่แน่ใจว่าจบเอ้าล่วง โอ้นึกว่าจะจบเพชรสามได้นะคือ ไอ ดี สี่ ผมก็มีแอบแวบๆไปเล่นอยู่นะตอนที่ทำคลิป ไอ ดี สาม อะก่อนหน้านั้นผมก็วิ่งเล่นไปถึงประมาณลีกเพชรสามปลายๆนะปริมๆตกอะแบบ ไอ ดี สอง ผมมันจบไอ จบเพชรสามได้ไงแต่ ไอ ดี สี่ ผมตกอะ ไอ ดี สี่ ผมตกอะ รับไม่ได้แล้วก็ รูบี้ไม่พอเดี๋ยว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 หาเพิ่มสักนิดนึงได้ไหม ขออนุญาตเช็คก่อนว่ามันมี มันมีอะไรมั่งที่สามารถหารูบี้ให้ผมได้ขออนุญาตเช็คกบแดงสักครู่หนึ่งนะฮะกบแดงโอ้มีอยู่หนึ่งชุดแล้วก็มีตัวใหม่ด้วยเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะได้ตัวใหม่ด้วยนะฮะรู้สึก อ่าขออนุญาตเช็คก่อนตัวใหม่ อยู่ไหนแล้วนะ คือรู้สึกว่ามันมีตัวใหม่อยู่นะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนละสิ งั้นเดี๋ยวดูพวกตัว พวกตัวเดียวๆกันก่อนแล้วกัน ตัวนี้ครบ ครบ ครบปะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ่า ตอนนี้เรามีกบแดงอยู่หนึ่งชุด อ่า ได้สักที ได้สักตัวหนึ่งนะฮะ คือตอนนี้ คือหารูบี้ทุกทางแล้วนะฮะ หารูบี้ทุกทางกันเลยทีเดียวนะ ถ้าถามว่าไม่เล่นบิงโกเหรอครับ ก็ขี้เกียจครับ ดองๆไว้ก่อนนะ ร้อยห้าสิบตรงนั้นก็ไว้เดี๋ยว <laughs> ไว้เดี๋ยวค่อยไปเก็บหาวันเก็บเอานะฮะ หมายถึงหาวันสุ่มนะ ไม่ใช่หาวันเก็บสิ พูดผิด เออ พูดให้มันเข้าใจหน่อย อ่า นี่ไงตัวใหม่ สาวน้อยเจ้าของโรงแรม ได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ได้เป็นสิบรูบี้แล้ว แล้วยังขาดอีกตั้งตัวหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เรายังขาดอีกสักตัวหนึ่งอะ หาตัวอะไรมา มันมีตัวไหนมั่งที่ครบสี่ตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คที่ตัว รู้สึกว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มันได้เยอะๆอยู่นะ ไอดีนี้ ฟิชชูอ่ะ ขอเช็คหน่อย ขอเช็คหน่อย ฟิชชูจะครบปะเนี่ย ไอ้ฟิชชูเหลือๆ แต่ปั้นไปยังอันนี้อีกเรื่อง ถ้ามันได้ ถ้ามันได้สิบห้ารูบี้ก็ยังไม่ได้ปั้นไงฮะ แต่ถ้ามัน แต่ถ้ามันได้แล้วก็ ก็ดีไปนะฮะ เออ ถ้ามันได้ก็ดีนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็หาตัวปั้นกันต่อนะฮะ โอเคมาครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้สิบ ห้ารูบี้หรือเปล่านะ ถ้าได้สิบห้ารูบี้นี่เจ๋งเลยนะ แต่ถ้าได้เกียร์มาด้วยนี่ อันนี้ perfect สุดๆเลยนะฮะ เออ ถ้าได้เกียร์มาด้วยเนี่ย perfect สุดๆ อ่ะ สิบห้ารูบี้มาแล้ว เกียร์ต้องมาแล้วแหละฮะ จังหวะนี้ ไอ ดี ไอ ดี สี่นะฮะ โดนแน่นอนหรือลดแรกก็ได้ ได้ทั้งคู่ ได้ทั้งหมดแค่เธอออกมา แค่นั้นเอง ไอ ดี สี่ ของผมจะต้องเกิดในคลิปนี้ ไอ ดี สี่ โอ้โห มาสองรอบแรกนี่ อืม รอบที่สาม ไอ้เจ็ดดาว แปดดาว เก้าดาว สิบดาวเรียบร้อยนะ ไอ ดี สี่ ก็ตาม ไอ ดี สาม ไปติดๆนะฮะ แต่ก็ ไอ ดี สี่ เปิดแค่สองร้อยนะ ก็มัน ก็มันมีอยู่แค่สองร้อยอะ เออ เอาอะไรมากอะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ ไอ ดี ห้า ก่อนเลย ว่า ไอ ดี ห้า จะเปิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คที่ ไอ ดี ห้า ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เรามาชมกันต่อที่ ไอ ดี หก ไอ ดี สุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็คือ ไอ ดี ห้า ของผมเนี่ย รูบี้มันไม่พอนะ ผมหาทุกทางแล้วจริงๆนะ <laughs> คือหาทุกทางเลยนะ แบบทั้งวิงโกอ่ะ สุ่มๆไปซ้ำไปห้ารอบนะ อย่างชอบเลยนะฮะ เออ นะฮะ เกมที่เรารักนั่นเองนะฮะ เรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี หก นะ ข้าม ไอ ดี ห้า ไปก่อนนะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ไอ ดี หก มี รูบี้ สี่ร้อยสามสิบ ก็จะเปิดสองรอบนะฮะ ซึ่งผมเห็น เห็นเชิงแล้วว่า ไอ ดี สอง สาม สี่ มันเปิดตู้บนแล้วมัน กลิ่นมันแรงเกินไปนะฮะเราก็จะมาเปิดตู้ร่างกันที่ ไอ ดี หก นั่นเองนะฮะ ไอ ดี หก อยากได้ทั้งโดนแน่นอนทั้งรถแร่นะแต่ว่าได้ล่มมาอันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะคือแบบ อยากได้หมดอะตอนนี้อะหลุดอะไรมาก็ดีนะหลุดหลุดมาเถอะ ที่ไม่ใช่ลีโอนาร์ดอะไอโดยเฉพาะไอปากกากล่องนั่นอะไอเรดาร์อันนั้นไม่ไม่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะฮะเออ นะฮะมารอบแรกไปเกลือโอ้โหค้อนมาทำไมคาถามนต์ดำผมหาได้โอ้รองเท้าค่า หกจุดสาม อันนี้รองเท้าค่าสูงสุดเลยนี่หว่าแล้วแต่อยากได้เจ็ดดาวโอ้โห ไปก่อนเลยครับ ไอ ดี แรกนะ มาต่อมาต่อเมื่อกี้เมื่อกี้มีเพื่อนมาเล็กน้อยเล็กน้อยนะฮะมาตอนที่รอบที่สองนะฮะมาลุ้นกันว่า แปดดาวแปดดาวแปดดาวเท่านั้นนะ ไอ ดี นี้แปดดาวเท่านั้นเจ็ดดาวก็ดีแต่แปดดาวยิ่งดีไปใหญ่ อย่าหมุนก่อนเน็ตไปเลยโอ้โห ไม่แปดดาว เจ็ดดาว หกดาว ห้าดาวโอ้โหเรียบร้อยทุก ไอ ดี นะฮะโอ้รอบนี้ เออเรียบร้อยทุก ไอ ดี ว่ะ เออ ตามสภาพนะฮะเกลือกันระนาวแบบไม่ต้องคิด อะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะเออได้กบมาหนึ่งกบมาสองเออสวยงาม ไอ ดี หกก็ได้ปัญญานามิไทจิกันต่อนะฮะได้มาอีกสองตัวก็กลายเป็นบวกสิบห้าขาดอีกห้าตัวซึ่งก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากแล้วนะก็เดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็น่าจะได้รีวิวยานามิไทจิที่ ไอ ดี หก แล้วนะฮะก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เกลือกัน ชิบหายไว้วอดกันทุก ไอ ดี เลยนะฮะแต่ละแต่ละ ไอ ดี ก็รับสภาพตามนั้นไปนะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ See you again next clip นะครับบ๊ายบาย